ก็ หน้าที่สองร้อยสิบสอง วิธีที่ห้า ทะเบียนการเลิกรับบุตรบุญธรรม แทบไม่ออกสอบเลย อืม วิธีการเลิกรับบุตรบุญธรรม ทำได้สองวิธีหนึ่งจดทะเบียนเลิกรับบุตรบุญธรรมโดยความยินยอมทั้งสองฝ่าย สองโดยคำพิพากษาของศาล เลิกรับบุตรบุญธรรมสองวิธีหนึ่งโดยความยินยอมทั้งสองฝ่าย หนึ่งจุดหนึ่ง กรณีผู้เป็นบุตรบุญธรรมบรรลุนิติภาวะ คือจะเลิกโดยความตกลงกันระหว่างผู้รับบุตรบุญธรรมกับบุตรบุญธรรมเมื่อใดก็ได้ หนึ่งจุดสอง กรณีผู้เป็นบุตรบุญธรรมไม่บรรลุนิติภาวะ ได้รับความยินยอมจากบิดาและมารดาของบุตรบุญธรรมก่อน และได้รับความยินยอมจากบิดาหรือมารดาเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตาย และในกรณีที่บุตรบุญธรรมมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี ต้องให้ความยินยอมด้วย และศาลมีคำสั่งให้เลิกรับบุตรบุญธรรม ต่อมา สอง โดยคำพิพากษาของศาล คือสาเหตุฟ้องเลิกรับบุตรบุญธรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บรรห้า คือการฟ้องขอเลิกรับบุตรบุญธรรมเมื่อพ้นกำหนดหนึ่งปี นับแต่วันที่ผู้ขอเลิกการรับบุตรบุญธรรมรู้หรือได้รับรู้ข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุให้เลิก ห้ามมิให้ฟ้องคดีและพ้นกำหนดสิบปี นับแต่เหตุนั้นเกิดขึ้น ห้ามผู้ขอเลิกการรับบุตรบุญธรรมฟ้องคดี และผลแห่งการเลิกรับบุตรบุญธรรมโดยคำพิพากษาของศาลจะมีผลนับแต่ คำพิพากษาถึงที่สุด และเมื่อการเลิกรับบุตรบุญธรรมมีผลแล้ว บุตรบุญธรรมย่อมกลับคืนสู่ฐานะเดิมในครอบครัวของตน ต่อมา หก การบันทึกฐานะของ ภริยาเงื่อนไข คือบุคคลที่จะร้องขอ ให้บันทึกได้ต้องเป็นสามีภรรยา และสมรสกันก่อน สมรสกันก่อนการใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บรรห้าคือก่อนวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และการบันทึกนั้นจะบันทึกได้สองฐานะเท่านั้น คือเอกภริยาหรือภริยาหลวงบันทึกได้คนเดียว และอนุภริยาหรือ ภริยาน้อยบันทึกได้หลายคน และรับบันทึกเฉพาะสามีภรรยาที่มาร้องขอให้บันทึก ส่วนภรรยาอื่นที่ไม่ได้มาร้องขอจะไม่บันทึกให้ ต่อมา เจ็ด การบันทึกฐานะแห่งครอบครัว การบันทึกฐานะแห่งครอบครัว คือการบันทึกฐานะแห่งครอบครัวได้แก่ การใดๆอันเกี่ยวกับฐานะครอบครัวที่ได้ทำขึ้นในต่างประเทศ เช่น สมรส หย่า รับบุตรบุญธรรม รับรองบุตร หนึ่งถึงห้า ตามแบบซึ่งกฎหมายแห่งประเทศที่ทำขึ้นนั้นบัญญัติไว้ ทั้งนี้ก็เนื่องจากกฎหมายมีวัตถุประสงค์ที่จะคุ้มครองคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ ซึ่งได้กระทำใดๆอันเกี่ยวกับฐานะแห่งครอบครัว และนำหลักฐานมาบันทึกให้ปรากฏในประเทศเพื่อเป็นหลักฐานในการพิสูจน์เมื่อเกิดมีการพิพาทเกิดขึ้น หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิตามกฎหมายไทย ดูหลักเกณฑ์ หนึ่ง ข้อความที่จะบันทึกจะเป็นกิจการอันเกี่ยวกับ หนึ่งถึงห้า ฐานะแห่งครอบครัว สอง กิจการนั้นได้กระทำไว้ในต่างประเทศตามแบบกฎหมายแห่งประเทศที่ทำขึ้น ใดเป็นคนสัญชาติไทย เอาใหม่นะ เอาใหม่เลยตั้งแต่หลักเกณฑ์นี่พูดขอพูดหลักเกณฑ์ใหม่นะ หลักเกณฑ์ หนึ่ง ข้อความที่จะบันทึกจะต้องเป็นกิจการอันเกี่ยวกับด้วยฐานะแห่งครอบครัวก็คือตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า สอง กิจการนั้นได้กระทำไว้ในต่างประเทศตามแบบกฎหมายแห่งประเทศที่ทำขึ้น สาม ต้องเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคู่กรณีที่เป็นคนสัญชาติไทยด้วยกัน หรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นคนสัญชาติไทย อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนสัญชาติต่างประเทศ สี่ ต้องนำเอกสารอันเป็นหลักฐานแห่งการนั้นซึ่งแปลเป็นภาษาไทย และมีคำรับรองถูกต้องมาแสดงต่อนายทะเบียน ต่อมาเรื่องการตรวจสอบคัดและรับรองรายการทะเบียนครอบครัว ผู้มีส่วนได้เสียเกี่ยวกับทะเบียนครอบครัว ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจดทะเบียนครอบครัวพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่ง คู่กรณีที่มีนิติสัมพันธ์กันในทะเบียนครอบครัว สอง คู่สมรสบุพการี ผู้สืบสันดาน ผู้ปกครอง ผู้อนุบาล ผู้พิทักษ์ บุตรบุญธรรม หรือผู้รับบุตรบุญธรรมของบุคคลตาม หนึ่ง สาม ผู้ซึ่งนายทะเบียนเห็นว่ามีหรืออาจมีประโยชน์ส่วนได้เสียเกี่ยวกับทะเบียนครอบครัว ไม่ว่าต่างไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม คัดสำเนาทะเบียนครอบครัวฉบับละ สิบ บาท นี่ก็คือทั้งหมดของอ่าทะเบียน ห้า ทะเบียนการเลิกรับรองบุตรบุญธรรม หก การบันทึกฐานะของภรรยา เจ็ด การบันทึกฐานะแห่งครอบครัว ก็จบที่หน้า สองร้อยสิบสาม